สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่กับรถ TOYOTA FORTUNER นะครับ TRD ครับคันนี้ปี 2017 นะครับ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นสเปค RAM 2 ROM 32 CPU 4 Core ครับแล้วก็ติดตั้งกล้อง 360 องศานะครับ นี่ครับ กดดูกล้องได้ตลอดนะครับ เปลี่ยนมุมกล้องได้นะครับ อันนี้กล้องหน้า กดดูกล้องหลัง ดูกล้องข้างข้างซ้ายนะครับอันนี้ข้างขวานะครับ หรือว่าดูแบบ3มิตินะครับ Fortuner TRD นะครับคันนี้ลูกค้าแปลงด้านหน้าด้านท้ายมาเป็น Legender นะครับ ก็ ติดตั้งกล้อง 360 องศาเข้าไป นะครับ มีระบบออโต้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับ กล้องซ้ายทำงาน เปิดไฟเลี้ยวขวา กล้องขวาทำงานนะครับ เปิดไฟฉุกเฉิน นะครับ แล้วก็เข้าเกียร์ถอยนะครับ เข้าเกียร์ถอยกล้องหลังทำงานนะครับ ก็มีระบบบันทึกรอบคันนะครับ ตัวนี้ ระบบบันทึกรอบคัน บันทึกกล้องหน้ากล้องหลังกล้องซ้ายกล้องขวาบันทึกรอบคันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ดูหนังฟังเพลงนะครับ ได้หมดนะครับ ดู YouTube โหลดแอปเพิ่มเติมแผนที่นำทางนะครับ อันนี้ YouTube ตัวนี้จะเป็นสเปค RAM 2 นะครับ CPU 4 Core นะครับ รองรับปุ่ม control พวงมาลัยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเลื่อนเพลงใช้ได้หมดครบทุกปุ่มนะครับ ปุ่มนี้ พักแสงหน้าจอได้นะครับ รุ่นนี้ นะครับ หากต้องการให้ติดขึ้นมาแตะพื้นที่หน้าจอนะครับ
บอกตัวเองไม่ต้องเสียใจ
เครื่องเสียง JBL จากโรงงานใช้งานได้ปกตินะครับ
คนที่มันไม่เคยจะ
รุ่น TRD เนี่ยจะมี Power Amp ม
ไม่ยอมีจะเป็นจะตายไม่เคยสน
เครื่องเสียง JBL จากโรงงานมานะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ใช้ได้ปกติปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ใช้ระบบกล่อง CAN bus นะครับตัวนี้
เก็บอาการ
ไม่ต้องตัดต่อสายไฟ ครับ นี่ครับ กดดูไฟล์ย้อนหลังได้นะครับ วันนี้วันที่ 23 นะครับ นี่ครับ นี่กล้องหน้า กล้องหลัง กล้องซ้าย กล้องขวานะครับ รุ่นนี้จะขยายดูภาพได้นะครับ ดูกล้องหน้า ดูกล้องหลังแบบนี้ได้นะครับ เป็นกล้องบันทึกนะครับ วันที่ 23 นี่ครับ ผมจะให้ดูตำแหน่งติดตั้งกล้องนะครับคันนี้ลูกค้า แปลงหน้าแปลงท้ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ กล้องด้านขวานะครับ ก็กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็ ตำแหน่งเดิมเลยครับเหมือน ออกจากโรงงานเลยครับ Legender นะครับตัวนี้ทำหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้กล้องหน้านะครับ ก็มีกล้องข้างซ้ายนะครับคันนี้ และมีกล้องด้านหลังนะครับ กล้องหลังติดตั้งตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ครับ ผลงานติดตั้งร้านสิทธิเจริญซาวด์ครับสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ